แจ้งความกรมยุทธนาธิการ ด้วยมีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารทรงรับตำแหน่งเป็นจเรทัพบก มีหน้าที่ทรงตรวจราชการทหารบกทั่วไป กับทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารทรงรับตำแหน่งเป็นนายพันโท ผู้บังคับการกรมทหารมหาดเล็กต่อไปด้วย ศาลายุทธนาธิการ วันที่ 6 พฤษภาคม รัตนโกสินทร์ศก 122 ลงพระนาม จิรประวัติวรเดช ผู้บัญชาการกรมยุทธนาธิการ กิจการจเรทหารบกเริ่มขึ้นในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาจุฬาลงกรณพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พระองค์ได้ทรงจัดตั้งจเรทัพบกขึ้นเป็นครั้งแรก เมื่อวันที่ 6 พฤษภาคม พุทธศักราช 2446 และได้ทรงโปรดเกล้าแต่งตั้งให้สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชเจ้าฟ้ามหาวชิราวุธ สยามกุฎราชกุมาร ทรงรับตำแหน่งจเรทัพบก มีหน้าที่ทรงตรวจราชการทหารทั่วไป และพระองค์ทรงดำรงตำแหน่งนี้ตลอดมา จนเสด็จเถลิงถวัลย์ราชสมบัติ เฉลิมพระปรมาภิไธยว่า พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาวชิราวุธ พระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ในปีพุทธศักราช 2453 ซึ่งนับได้ว่าทรงเป็นจเรทัพบกพระองค์แรก และพระองค์ท่านเป็นผู้วางรากฐานกิจการจเรทหารบก เพื่อเป็นสิริมงคลแก่หน่วย กรมจเรทหารบกจึงได้ยึดถือวันที่ 6 พฤษภาคมของทุกปี เป็นวันคล้ายวันสถาปนากรมจเรทหารบก นับตั้งแต่กรมจเรทัพบกได้รับการสถาปนาขึ้น เมื่อวันที่ 6 พฤษภาคม พุทธศักราช 2446 ได้วิวัฒนาการขึ้นมาตามลำดับ ประกอบด้วย 4 ยุค โดยแบ่งจากการปรับปรุงโครงสร้างการจัด และสายการบังคับบัญชาดังนี้ ยุคแรก ตั้งแต่พุทธศักราช 2446 ถึงพุทธศักราช 2471 โดยในยุคนี้ได้มุ่งเน้นในเรื่องการตรวจราชการทหารบกทั่วไป และการฝึกหัดทหารเป็นสำคัญ ในปีพุทธศักราช 2451 กรมยุทธนาธิการได้จัดตั้งจเรเหล่าต่างๆเพิ่มขึ้นอีก 5 เหล่า ได้แก่ แผนกจเรทหารราบ แผนกจเรทหารม้า แผนกจเรทหารปืนใหญ่ แผนกจเรทหารช่าง และแผนกจเรพัสดุ มีหน้าที่ตรวจกิจการในเหล่าของตนเองโดยเฉพาะ และเรียกชื่อเป็นส่วนรวมว่า จเรทัพบก ปีพุทธศักราช 2456 ได้เปลี่ยนชื่อแผนกจเรเหล่าเป็นกรมจเรของเหล่าต่างๆ อันได้แก่ กรมจเรทหารราบ กรมจเรทหารม้า กรมจเรทหารปืนใหญ่ กรมจเรทหารช่าง และกรมจเรพัสดุ รวมทั้งได้ยกเลิกกรมจเรทหารราบไปรวมกับกรมจเรทัพบก และต่อมากระทรวงกลาโหมได้เปลี่ยนชื่อจเรทัพบกเป็นกรมจเรทัพบกและการปืนเล็กปืนกล ปีพุทธศักราช 2469 กระทรวงกลาโหมเปลี่ยนชื่อกรมจเรทัพบกและการปืนเล็กปืนกลเป็นกรมจเรทหารบก รวมทั้งเปลี่ยนชื่อตำแหน่งจเรทัพบกและการปืนเล็กปืนกลเป็นจเรทหารบก ปีพุทธศักราช 2471 กระทรวงกลาโหมได้ยุบกองบังคับการกรมจเรทหารบก และให้กรมจเรเหล่าต่างๆขึ้นตรงต่อกรมเสนาธิการทหารบก ในยุคแรกจะเรียกชื่อผู้ดำรงตำแหน่งจเรว่า จเรทัพบก ต่อมาเปลี่ยนเป็นจเรทัพบกและการปืนเล็กปืนกล ยุคที่ 2 ตั้งแต่พุทธศักราช 2476 ถึงพุทธศักราช 2484 มุ่งเน้นในการกำกับดูแลการฝึกศึกษาของเหล่าต่างๆ ปีพุทธศักราช 2476 กระทรวงกลาโหมได้จัดตั้งกรมจเรทหารบก โดยให้ขึ้นตรงต่อกรมเสนาธิการทหารบก และโอนกิจการจเรเหล่าต่างๆ มาเป็นหน่วยในบังคับบัญชาของกรมจเรทหารบก รวมทั้งแปลสภาพจากกองบังคับการทหารราบ กองบังคับการทหารม้า กองบังคับการทหารปืนใหญ่ กองบังคับการทหารช่าง กองบังคับการทหารสื่อสาร เป็นแผนกที่ 1 ถึงแผนกที่ 5 ตามลำดับ ปีพุทธศักราช 2478 กระทรวงกลาโหมได้ตั้งแผนกเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งแผนก คือแผนกที่ 6 กรมจเรทหารบก ซึ่งแผนกนี้ได้ยุบไปรวมกับแผนก 2 ในปีพุทธศักราช 2481 ปีพุทธศักราช 2484 กระทรวงกลาโหมได้ยุบกรมจเรทหารบก และให้แผนกที่ 1 ถึงแผนกที่ 5 แปรสภาพเป็นแผนกทหารราบ แผนกทหารม้า แผนกทหารปืนใหญ่ แผนกทหารช่าง แผนกทหารสื่อสาร ขึ้นการบังคับบัญชากับกรมเสนาธิการทหารบก ยุคที่ 3 ตั้งแต่พุทธศักราช 2489 ถึงพุทธศักราช 2491 มุ่งเน้นในการควบคุมอำนวยการวิทยาการของเหล่าต่างๆ รวมถึงการจัดทำแบบฝึก ปีพุทธศักราช 2489 กระทรวงกลาโหมได้รวบรวมอัตราเจ้าหน้าที่กองทัพบกขึ้นใหม่ เรียกว่า ข้อบังคับทหารว่าโดยกำหนดกำลังเจ้าหน้าที่กองทัพบกปกติ 89 ซึ่งกำหนดอัตราของกรมจเรทหารบกไว้อันได้แก่ กองบังคับการแผนกที่ 1 ถึงแผนกที่ 3 โดยมีหน่วยขึ้นตรงได้แก่ กรมจเรทหารราบ กรมจเรทหารม้า กรมจเรทหารปืนใหญ่ กรมจเรทหารช่าง และกรมจเรทหารสื่อสาร ปีพุทธศักราช 2491 กรมจเรทหารบก แปรสภาพเป็นกรมยุทธศึกษาทหารบก ยุคที่ 4 ตั้งแต่พุทธศักราช 2491 ถึงปัจจุบัน จะมุ่งเน้นการตรวจราชการเพื่อประสิทธิภาพและความพร้อมรบ รวมทั้งการสืบสวนสอบสวน ในส่วนของการตรวจการฝึก ได้โอนให้กรมยุทธศึกษาทหารบกรับผิดชอบ ปีพุทธศักราช 2495 กระทรวงกลาโหมกำหนดให้กรมจเรทหารบก เป็นกรมฝ่ายกิจการพิเศษ ขึ้นตรงต่อกองทัพบก แบ่งส่วนราชการออกเป็นแผนกกลาง กองตรวจ และกองสืบสวนสอบสวน มีหน้าที่ดำเนินการเกี่ยวกับการตรวจราชการ สืบสวนและสอบสวน ในเรื่องที่เกี่ยวกับประสิทธิภาพ และการปฏิบัติราชการของหน่วยต่างๆ รวมทั้งสืบสวนสอบสวน และพิจารณาเรื่องราวร้องทุกข์ การร้องเรียนที่เกี่ยวกับราชการหรือทหาร หรือข้าราชการของกองทัพบก ปีพุทธศักราช 2500 เปลี่ยนแผนกกลางเป็นกองกลาง และเพิ่มกองตรวจการจัดหา ปีพุทธศักราช 2508 เปลี่ยนชื่อกองกลางเป็นกองธุรการ ปีพุทธศักราช 2514 ยุบกองตรวจการจัดหาไปรวมกับกองตรวจ รวมทั้งจัดตั้งกองแผนและโครงการ ปีพุทธศักราช 2521 กำหนดส่วนราชการตามอัตราการจัดเฉพาะกิจ หมายเลข 2300 ซึ่งได้ปรับปรุงแก้ไขมาโดยต่อเนื่อง มีการจัด ซึ่งประกอบด้วย กองธุรการ กองแผนและโครงการ กองตรวจกิจการทั่วไป กองตรวจการจัดหา และกองสืบสวนสอบสวน ปีพุทธศักราช 2559 กระทรวงกลาโหม ได้อนุมัติแก้ไขปรับปรุงอัตราการจัดเฉพาะกิจ หมายเลข 2300 ใหม่ โดยเปลี่ยนกองแผนและโครงการเป็นกองแผน และเพิ่มแผนกการเงินขึ้นตรงในส่วนบังคับบัญชา กรมจเรทหารบก ได้มีการพัฒนาขึ้นมาตามลำดับ ก็ด้วยความสามารถของผู้บังคับบัญชาทุกๆท่าน รวมทั้งความร่วมมือร่วมใจของกำลังพลภายในหน่วย โดยมีจเรทัพบก จเรทัพบกและการปืนเล็กปืนกล จเรทหารบก และเจ้ากรมจเรทหารบกตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันดังนี้
พวกเรากรมจเรทหารบกเกรียงไกรระเบียบวินัยเปี่ยมในดวงใจทุกครา เด่นเรื่องรองกองทัพบกพ้องไทยต่างยกย่องนานมารักชาติศาสนา ราชาเหนือดวงชีวัน ตรวจตรางานใดๆกายและใจยอมพลีระเบียบมีคุณธรรมความดีครบครัน กรมจเรทหารบก
ผลงานปรากฏในทั่วกัน
รักงานรักยิ่งชีวันสัมพันธ์กันไป ของเรากรมจเรทหารบก มีความภูมิใจ รัก ชาติเกียรติวินัยกล้าหาญขึ้นใจ แม้จนวายชน
การเดินทางตรวจราชการนั้น สำคัญกว่าการนั่งออฟฟิศ จึงต้องปฏิบัติอยู่เสมอๆ จะรอเวลาเดินทางต่อเมื่อการออฟฟิศเบาบางนั้นไม่ได้ สมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพ